สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
รักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ดูแลกรุงเทพมหานครนายองอาจคล้ามไพบูลย์บอกถึงการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ว่าขอแสดงความยินดีกับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทุกท่านที่ได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง ตนเชื่อว่าสังคมและประชาชนส่วนมากพร้อมให้โอกาสและให้เวลารัฐบาลชุดใหม่ทำงานรับใช้ประชาชน บนพื้นฐานของนโยบายที่เคยประกาศไว้ตอนหาเสียงและสามารถทำตามเงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนตามครรลองของระบอบประชาธิปไตยเป็นรัฐบาลที่รวบรวมเสียงสสจากพรรคการเมืองต่างๆได้เกินครึ่งของจำนวนสสในสภาผู้แทนราษฎรเท่ากับว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรและเป็นรัฐบาลที่มีสวจำนวนหนึ่งลงมติเห็นชอบให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลคือพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเมื่อดูองค์ประกอบของคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้แล้วถือว่าเป็นรัฐบาลที่ฮั้วอำนาจและฮั้วผลประโยชน์กันอย่างลงตัวสามารถตอบสนองความต้องการของเจ้าของพรรคกลุ่มทุนที่สนับสนุนพรรคและกลุ่มอิทธิพลภายในพรรคได้ทั่วหน้าถ้ารัฐบาลสามารถประนอมอำนาจและผลประโยชน์ภายในพรรคร่วมรัฐบาลกันได้ไม่มีเรื่องกระทบกระเทือนกันอย่างรุนแรงก็เชื่อว่ารัฐบาลจะเดินหน้าทำงานได้ตลอดรอดฝั่งแต่ต้องยอมรับความจริงว่าในทางการเมืองการจัดตั้งรัฐบาลผสมจากพรรคการเมืองหลายพรรคอาจมีเรื่องกระทบกันบ้างก็เป็นภาระหน้าที่ของคนเป็นนายกรัฐมนตรีที่ต้องบริหารจัดการให้รัฐบาลทำงานได้อย่างราบรื่นไม่ขัดแย้งกันนายองอาจบอกว่าเพื่อให้รัฐบาลทำงานให้เกิดผลสำเร็จตามที่ตั้งใจจึงขอฝากหลักการพื้นฐานที่สำคัญดังนี้ยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นหลักมากกว่าประโยชน์ของตนเองพรรคพวกญาติพี่น้องเร่งแก้ปัญหาของประชาชนอย่างทันท่วงทีทั้งปัญหาเฉพาะหน้าและปัญหาระยะยาวบริหารอย่างโปร่งใสเปิดโอกาสให้มีการตรวจสอบได้อย่างแท้จริง และยึดถือความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้งอย่างจริงจังเชื่อว่าถ้ารัฐบาลดำเนินการตามพื้นฐานที่สำคัญจะช่วยทำให้รัฐบาลสามารถทำงานได้ยาวและเกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนอย่างแน่นอน
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ